เอาละขอสวัสดีน้องๆชาว EDL Gamer ทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กันในเว็บ Limited Zone นะครับ เป็นเว็บที่สินค้าเยอะที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็จะมีสินค้าในระบบนะครับประมาณ สี่หมื่น กว่าชิ้นนะครับสำหรับใครที่อยากตามพี่ก็ดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับสำหรับร้าน Limited Zone นะครับถูกและดีนะครับนะครับ สินค้าที่จำหน่ายแล้วก็มีหมื่นกว่าครับก็เชื่อถือได้นะครับ ส่วนสินค้าพร้อมจำหน่ายตอนนี้ก็ สองหมื่น กว่าชิ้นนะครับ ก็เอาดูเอานะครับ ผู้ใช้ทั้งหมดก็ สองหมื่น กว่าคนครับการันตีแน่นอนไม่โกงไม่เกรียนครับสำหรับใครที่สนใจครับก็ดูขั้นตอนแรกนะครับถ้าพี่จะสอนวิธีการเติมเงินนะครับ เติมเครดิตนะครับ นะครับ ตอนนี้พี่ก็มีเครดิตอยู่ สองร้อย นะครับ ก็วิธีการเติมก็ทำตามพี่นะครับเนี่ยครับ กดที่เติมเงินนะครับ ตอนนี้ครับ สำหรับใครที่เติมเงินไม่เป็นก็ดูตามนี้ได้เลยครับ วิธีการเติมเงินผ่านซองของขวัญนะครับ ก็ดูตามคลิปที่พี่ลงไว้เลยนะครับ พี่จะอธิบายไว้ให้เท่านี้นะครับ เอาครับเดี๋ยวจะไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ พอเติมเงินเสร็จแล้วครับ ก็เข้ามาเลือกซื้อผลหรือซื้อ ไอ ดี กันได้เลยครับสำหรับใครที่ซื้อ ไอ ดี แล้วขึ้นรอคิวให้ทักเฟซพี่มาเลยครับแล้วพี่จะเคลม ไอ ดี ให้นะครับสำหรับใครที่ซื้อรหัสไปนะครับ แล้วขึ้นรอคิวนะครับ และสำหรับใครที่สนใจจะซื้อผลหรือสุ่ม ไอ ดี ไก่ต่างๆ ก็มาใช้บริการ Limited Zone ได้เลยนะครับ ก็ร้านนี้ของเยอะอยู่นะครับ โอเคครับแล้วพี่จะไปซื้อ ไอ ดี ผลเสือให้ดูนะครับ ก็มาดูนะครับว่าจะได้จริงไหมนะครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ราคาถูกมากเลยครับสำหรับการซื้อนี้นะครับ โอเคครับ ซื้อสินค้าสำเร็จแล้วนะครับ พอเราซื้อสินค้าสำเร็จครับ กดตามพี่นะครับ มุมขวามือนะครับนะครับ แล้วก็จะเป็นประวัติการซื้อนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูได้เลยครับนะครับ เขาก็จะให้ ไอ ดี มานะครับ แล้วเราก็เอาไปลองใส่เข้าเกมกันได้เลยนะครับสำหรับการซื้อของ ไอ ดี นะครับ ก็ทำตามพี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูของอีกรอบนะครับ ว่ามีอะไรบ้างน่าจะมีผลเวนอมแล้วก็รหัสผลมังกรรหัสผลโมจินะครับ ก็ของเยอะมากเลยครับสำหรับร้านนี้ครับราคาถูกครับ ก็จะมีรหัสผลโมจิแล้วก็มีต่างๆเลยนะครับ ตู้สุ่มผลโอโซก็มีนะครับ ใครที่อยากได้ก็มาใช้บริการกันเยอะๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูรหัสที่พี่ซื้อไปนะครับรหัสผลเสือนะครับว่าโหดแค่ไหนนะครับ โอเคครับนี่ก็จะเป็นรหัสผลเสือที่พี่ซื้อมาครับนี่ครับเวลตันด้วยครับก็โหดอยู่พอสมควรนะสำหรับใครที่อยากได้ก็ไปซื้อตามพี่นะครับ ไอ ดี ราคาถูกมากเลยครับ คุ้มค่าแก่การซื้อนะครับ <laughs> โอเคครับก็ที่ร้าน Limited Zone นะครับ เอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวพี่จะทำการแจกรหัสนี้เลยเอาไหมครับน้องๆสำหรับใครที่สมัครสมาชิกร้านนี้แล้วนะครับ ก็คอมเมนต์รายงานตัวที่ด้านล่างครับ พี่จะทำการสุ่มแจกนะครับ รหัสผลเสือนะครับ แล้วก็มีผ้าคลุมหนวดดำนะครับ ก็โหดอยู่นะครับ ใครที่อยากได้ก็ทำตามพี่นะครับ ไปใช้บริการที่ร้าน Limited Zone กันเยอะเลยนะครับ ถูกและดีครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ไปตามกันได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ใครทำตามแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ